โน้ตบุ๊คหมีเนยตัวจริงมาแล้วสวยมาก น่ารัก น่าซื้อสุดๆ กับ Acer x Butterbear Aspire Lite สิบห้า Limited Edition นะครับ ตัวเครื่องสีเหลืองตัดกับคีย์บอร์ดสีชมพูเป็นการสกรีนเข้าไปที่ตัวเครื่อง ไม่ใช่เพียงแค่ติดสติกเกอร์เท่านั้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ยังมาพร้อม gift set สุดคุ้มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว soft case ตัว mouse pad ตัวเมาส์อุปกรณ์ต่างๆ แถมให้ยกเซตในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หลายคนอาจคิดว่าเอ้ยสูงไปหรือเปล่า แต่บอกเลยสำหรับแฟนมัมหมี่ทั้งหลาย ราคานี้ไม่สูงเลย หรือถ้าเทียบกับสเปคเองได้ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า RAM สามสิบสอง กิก RAM สามสิบสอง กิกนะครับ เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง นอกจากนั้นนะครับ ยังมีไอคอนพิเศษด้วยนะครับ จะเห็นว่าตรงไอคอนเป็นไอคอนพิเศษทางทาง Acer Custom กับทาง Butterbear โดยเฉพาะนะครับสำหรับใครที่สั่งจองในช่วงวันที่ สาม ถึงวันที่ หก กรกฎาคมนี้นะครับ พิเศษมาก ๆ สิบ สิทธิ์เท่านั้นเฉพาะ store dot acer dot com หรือถ้าใครที่คิดว่าซื้อไม่ทันในช่วงนี้ หลังจากนี้หลังจากวันที่ หก เป็นต้นไปนะครับ ทาง Acer ก็จะเปิดให้ Pre-order กับหน้าร้านของทาง Acer ด้วยนะครับ ทุก dealer ทุกเจ้าก็จะเปิดให้ Pre-order ได้เป็น gift set นี้ทั้งหมดเช่นเดียวกันนะครับใครที่สอบถามว่า gift set นี้จะมีขายแยกหรือเปล่าอนาคตว่าจะมีขายแยกด้วยนะครับ หาซื้อได้และเครื่องจะเริ่มจัดส่งตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม